ครับผมวันนี้ บ่าวยมจะมา บอกวิธีสูตรตกปลา สูตรหมักเหยื่อตกปลายี่สกนะครับ ที่ว่า บ่าวยม ได้ทำแล้วไปตกได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปตกที่ไหนได้ได้เกือบทุกที่นะครับ ครับวันนี้ก็จะ มาบอกวิธีให้ เพื่อนๆน้าๆ ที่ อยากจะเอาไปลองทำนะครับ กับสูตรของบ่าวยมนะครับ ครับวันนี้ก็จะมีบ่าวยมก็จะมาบอก อ ส่วนผสมนะครับ มีอะไรบ้างครับผม หนึ่งนะครับ ลำหอมนะครับหนึ่งกิโลกรัมนะครับผม เหมยเขียวครับ หนึ่งถุงครับ โอเมก้าสองครับ ขนมปังสดครับ ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แต่อันนี้บ่าวยมใช้ของโปรวันนะครับ แล้วก็จะเป็น เหยื่อตกปลาสูตรปลายี่สกครับของลุงดอนนะครับ เดี๋ยว มาดูส่วนผสมวิธีผสมเหยื่อกันนะครับผม ครับอันดับแรกให้ใส่ ลำไปเลยนะครับหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ลำหนึ่งกิโลนะครับ ขนมปังสดนะครับ หนึ่งถุงนะครับ เหมยเขียวนี่ใส่ครึ่งถุงนะครับผม โอเมก้าสองนี่ให้ใส่ครึ่งถุงนะครับ แบ่งใส่ครึ่งถุง ถ้าใช้ลำหนึ่งกิโลนะครับ ให้ใส่ โอเมก้าสองครึ่งถุงนะครับ เหมยเขียวครึ่งถุง แล้วก็ เหยื่อตกปลาของลุงดอนครับ สูตรปลายี่สกครึ่งถุงนะครับ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วคน ให้เข้ากันนะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน สูตรนี้เราจะหมักทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับ ให้ กลิ่นขนมปังกลิ่นของ อาหารหัวอาหารมันออกมามันจะได้หอมๆนะครับ ขยำให้เข้ากันนะครับผม ครับ แค่นี้ครับสูตรที่ว่าบ่าวยมได้เอา เอาไปใช้ตกอ่างเก็บน้ำหมายธรรมชาติ ทุกที่ครับผมและได้ผลทุกครั้งครับ นี้เราก็จะหมักไว้หนึ่งคืนนะครับ ให้กลิ่นอาหารมันหอมออก ครับ ถ้าท่านไหนสนใจลองสูตรบ่าวยมไปลองดูก็ได้นะครับ ถ้าได้ผลยังไงก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ ครับ ขอบคุณครับผม